ถ้าฉันไม่เป็นหมันน่ะ ฉันไม่ใช้วิธีนี้หรอกนะ ฮัลโหล มาพาตัวอินนี่ออกไปไว้ที่บ้าน
เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มะเหมี่ยวให้เราไปที่โรงแรม หลังจากนั้นก็ให้เราดื่ม แล้วหลังจากนั้น ไม่รู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้ มันเกิดขึ้นกับฉันได้ยังไงอะ ไม่รู้ด้วยซ้ำอะ ว่าพ่อของเด็กเป็นใครอะ นั่นลูกของฉันใช่ไหมอ่ะ ฉันขออุ้มเขาหน่อยนะ
ลูกของคุณ มีอาการลิ้นหัวใจรั่ว ค่ารักษาและค่าผ่าตัด ต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก
ไม่เป็นไรค่ะ เขาเป็นลูกของฉัน ฉันจะหาเงินมารักษาเขาเองค่ะ
แกพูดอะไรเพ้อเจ้อของแกเนี่ย พ่อของเด็กเป็นโรคอะไรใครจะไปรู้ พันธุกรรมอาจส่งทอดจากพ่อมาที่ลูกก็ได้นะ
เด็กเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วย ไม่เป็นไรหรอก ฉันจะหาทุกวิถีทาง หาเงินมารักษาเขาเอง ฉันจะดูแลเขาเอง
แกจะเอาปัญญาที่ไหนมาเลี้ยงดูเขา ปีละเป็นล้าน แต่ฉันมีวิธีนะ ฉันจะรับเลี้ยงดูเด็กคนนี้เอง ฉันจะทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาเขา แต่แกต้องไม่มาเจอเขาอีกตลอดชีวิต แล้วเขาก็จะไม่รู้ด้วยว่าแกเป็นแม่ แกลองคิดดูดีๆนะ แกอยากให้ลูกแกตาย ก่อนที่เขายังไม่ทันได้โตเลยเหรอ
ฉันขออุ้มลูกของฉันสักครั้งได้ไหม นะ แม่ขอโทษนะลูก
จอดก่อนสิ ครับ ใครเอาเด็กมาทิ้งไว้หน้าบ้านเนี่ย
แต่จะว่าไปเด็กคนนี้นี่ก็ หน้าเหมือนคุณแน็กตอนเป็นเด็กเหมือนกันนะครับ
ลูกแม่
นี่เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าครับ ทำไมคุณถึง แสดงสีหน้าแบบนั้นนะ
วันที่ห้าพฤศจิกา ที่โรงแรมแอคชั่นค่ะ
นี่คุณคือ ผู้หญิงในคืนนั้นเองเหรอ
ลูกของเราเกิดจากความไม่ได้ตั้งใจถึงแม้ว่าฉันจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว มีเงินไม่มาก แต่ฉันก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุดค่ะ
ถ้าเกิดว่าเด็กคนนี้ เป็นลูกของผมจริงๆเนี่ย ผมจะรับผิดชอบลูกกับคุณเอง เข้าบ้านกันเถอะ
คุณแน็กครับ ผลตรวจออกมาแล้วนะครับ ดี เอ็น เอ ตรงกับคุณแน็กจริงๆ เด็กคนนั้นเป็นลูกของคุณแน็กครับ
งั้นเหรอ งั้น นายไปรับผู้หญิงคนนั้น เข้ามาอยู่บ้านนะ แล้วก็เอาเงินสดอีกห้าล้านไปให้เขาด้วย เพื่อเป็นการขอโทษ สำหรับเรื่องราวที่ผ่านมา
ได้ครับ คือว่าคุณแน็กให้ผมมารับคุณไปอยู่ด้วยครับ แล้วก็ นี่เงินสดห้าล้านบาท ถือว่าเป็นการชดเชยที่ต้องปล่อยให้คุณเลี้ยงลูกคนเดียวครับ อ๋องั้นเชิญครับ
ค่ะ
เอ่อพี่แชมพูครับนี่คือคุณมะเหมี่ยวนะครับยังไงก็ฝากดูแลเขาด้วย
อ่ะจ้ะ
ครับ
ไม่เห็นหรอว่าฉันอุ้มเด็กอยู่เนี่ยมาช่วยเซ เดี๋ยวก็ให้สามีฉันไล่ออกหรอก
ค่ะ
ต่อไปเนี้ยฉันจะมาเป็นคุณนายที่บ้านหลังนี้นะ ดูแลฉันให้ดีๆด้วย
ค่ะ
โอ้ย
อะไรของเขาวะ โอ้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 เข้าบ้านนะคะเข้าบ้านนะโอ้
ขอให้หนูเติบโตมาเป็นอย่างดีนะลูก
อืม